สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมนะครับก็จะพาชมสวนครับ ซึ่งวันนี้นะครับ เจอนะครับ ไม้แปลกๆอันนี้เนี่ยครับเจ้าของสวนครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋ออันนี้เจอต้นไม้แปลกๆต้นนี้ชื่ออะไรเหรอครับ
คำเงินคำทองค่ะ
ค้ำเงินค้ำทองป้านางมีแบ่งขายไหมครับ
ไม่มีค่ะ
แต่มีเป็นเมล็ดนะครับ
มีแต่ เป็นเมล็ดค่ะ
สามารถติดต่อป้านางมาได้นะครับ ถ้าใครอยากได้เมล็ดแบบนี้นะครับ เมล็ดนี่ ปลูกปีเดียวก็ได้เป็นดอกใช่ไหมแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ทีเดียวก็ได้โดนเมล็ดมัน
นอกจากมีต้นไม้แปลกๆแล้วป้านางเลี้ยงบอนสีด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้ป้านางพาไปชมบอนสีดีกว่านะครับ โอ้ท่านผู้ชมเยอะมากเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ชื่อต้นอะไรนะครับ
นี่ อันเนี้ยนะนี่
ครับ
กล้วยหอม
กล้วยหอม
เนี่ยกล้วยหอม
ด่างด้วยนะ
อืมไว้ด่างยังไงก็ไม่รู้กล้วยหอมกินลูกนะ
โอ้ต้นนี้นะครับ แดงๆแบบนี้ ต้นนี้ชื่ออะไรเหรอครับต้นนี้
อะไรนะ โอ้จำชื่อไม่ได้เอา
คล้ายๆขุนศรีโคจคงใช่ไหมครับ
ไม่รู้ดิจำไม่ได้แล้ว
โอ้สวยมากนะครับ
อันนี้ฮกหลง
ฮกหลงโอ้โห
ฮกหลงนี่
นี่ฮกหลง
ไปใส่มันฮกหลง
โอ้โหเป็นดงเลยต้นนั้นชื่ออะไรครับ
นั่น ไอ้เพชรพันล้าน
เพชรพันล้านโอ้โหอันนี้เลี้ยงกลางแดดใช่ไหมครับป้านาง
จ้าจ้าจ้านี่ก็เพชรพันล้านอันนี้กำลังจะตัดต้น
นี่เพชรพันล้าน นี่มีหลายต้นแล้วอยากให้ป้านางพาชม โอ้ต้นนี้ออกดอก ต้น
ค่ะ <laughs> ตอนนี้ออกดอก
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> ตอนนี้ออกดอกสวย
ไม่ใช่ออกดอกนะท่านผู้ชม นี่โอ้โห อันนี้เป็น ชื่ออะไรเหรอครับป้านาง
อันนั้นไอ้
ขาวๆแบบนี้เลยนะครับ
อะไรนะเดี๋ยวป้ายนึก
อีเหนาเหรอคะ
เอ้ยหนาวหนาวแล้วก็นู่นอะไรใบใหญ่ๆ
อีเหนา คล้ายๆนางวาลีนะครับสวยมากนะครับ
เออนางวาลี
อันนี้ป้านางแบกขายบ้างไหมครับ
ไม่ได้แบ่งนี่ไม่ได้แบ่งเอาไว้ดูอย่างเดียวเลย
ไว้ดูอย่างเดียว
เออจ้า
<laughs>
<laughs> เนี่ยไว้ดู
ป้านางปลูกไว้ดูนะครับ
จ้า
นี่โอ้โหฝั่งนี้สวยสะดุดตามากเลยนะครับ ต้นนี้ชื่ออะไรเหรอครับเนี่ยป้านาง
นั่นเขาเรียกไอ้
นี่นะครับแดงๆสุขสมใจปอง
แดงๆนี่คือสุขสมใจปอง อันนี้ซุปเปอร์เลส
ป้านางแบ่งขายบ้างไหมครับสุขสมใจปอง
ไม่ได้แบ่งเพิ่งแยกออกได้หน่อเดียว <laughs> มันไม่ค่อยมีหน่อ
ซุปเปอร์เลสโอ้โหสวยมากนะครับ อันนี้
นี่พวกโคลิมาแต่ก็ไม่รู้จำชื่อไม่ค่อยไม่ได้
โคลิมา มีชื่อเยอะแยะเลยครับ
มีชื่อเยอะแยะแต่มันจำไม่ได้ไง
โอ้โหนะครับ
จำได้อยู่นี่ซื้อคืออย่างนี้อย่างนี้จะแสงเงินแสงทอง
โอ้นี่ครับ
เนี่ยแสงเงินแสงทอง
คือป้านางเป็นคนรักต้นไม้มากเลยนะครับ
อ่า
สวยทุกต้นเลยป้านางไม่ได้ขายนะครับ
นี่ก็พวกใน
มีต้นไหนที่จะแบ่งขายบ้างไหมครับป้านาง
ไม่มีนะจะชอบ <laughs> ชอบมาก
ไม่มี ชอบ โอ้ครับ แบ่งปันกันดูนะครับท่านผู้ชม
จ้า
อันนี้ชื่ออะไรเหรอครับ
จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะ
อืม
เห็นสวยก็เลยเอามาก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรต้นไม้โดยมากจะจำไอ้นี่เขาเรียก
สวยมาก
เศรษฐีลางเงิน
ต้นนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เนี่ยต้นนี้เนี่ย
อืม สวยมากครับ
ความยาวไปตาม
ต้นนี้นะครับโอ้โหสวยสะดุดตาเลยครับ
นี่รวยไม่เลิก
รวยไม่เลิกโอ้โห
ตั้งขวางเกะกะ
นี่ท่านผู้ชม ผมเห็นคล้ายๆกับอะไรฤาษีผสมหรือเปล่าครับ
เหลือสีผสมค่ะ
ตั้งข้างหลังตั้งข้างหลังที่อยู่อาศัยไปอยู่ตรงไหน
นี่เหลือสีผสม
โอ้โห อันนี้แต่ละต้นจะชื่อฤาษีผสมหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เหลือสีผสมทั้งนั้นเลย
ดูท่านผู้ชมครับดูสะท้อนแสงด้วยนะครับสวยมากนะครับต้นนี้ สวยมากนะครับ
มันจะมีหลายหลากสี
ฤาษีผสมป้านางได้แบ่งปันไหมครับ เผื่อลูกนี้ลูกค้า
ถ้ามีคนมานั่นก็แบ่งปันได้ค่ะ
ถ้า ให้ป้านางฝากเบอร์หน่อยครับ
ฝากเบอร์ แปดอะไร083ใช่ไหม083
093 นะครับ
โอ้ 093เลย
เดี๋ยว
มันถ่ายรูป
093แล้วก็1
1490378ครับ
อ่า
โอเคครับ
ว่าหยุดมันก็บ่ได้หยุด
โอเคครับวันนี้ก็จบคลิปไปกับภาพสวยๆนะครับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
นี่ดูดอกเข็มนี่เข็มป่านะเนี่ย
โอ้ อันนี้เข็มป่าเหรอครับ
จ้าเข็มป่าไม่ใช่เข็มบ้าน
โอ้มีไม้แปลกๆเยอะเลย
เข็มที่อยู่ในป่า
ใครอยากได้นะครับสามารถติดต่อป้านางได้นะครับ
ครับผม
วันนี้ ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ